สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสรุปประเด็นดราม่า ใน เจ็ด นาที คุณจะตะโกนทำไมเนี่ยประเด็นดราม่าวันนี้ที่เราจะคุยกันก็คือเป็นประเด็นดราม่าของพี่หนุ่มหนุ่มกะลาไม่ใช่ไม่ใช่ หนุ่มกรรชัย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หนุ่มกรรชัยหนุ่มคงกระพันไม่ใช่ ไม่ใช่ หนุ่มศรรามอ่าใช่ใช่คุณจะเล่นมุกทำไมเนี่ยไม่ทันเจ็ดนาที คลิปเวลาสั้นๆด้วยเอาทีนี้นะก่อนเข้าประเด็นดราม่าผมต้องรู้จักกับพี่หนุ่มศรรามก่อน จริงๆถ้าเกิดวัยรุ่นในยุคผมเนี่ยจะต้องรู้จักพี่หนุ่มศรรามเป็นอย่างดี พี่หนุ่มศรรามเนี่ยดังมากนะน้องๆเกิดไม่ทันนะไอ้น้องที่เกิดไม่ทันนะ จะอธิบายไงเนี่ยคือแกดังมากดังมาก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  คือ นึกภาพณเดชน์สมัยนี้ พี่หนุ่มศรรามตอนนั้นอ่ะ มันมีละครอยู่เรื่องที่แกเล่นเป็นช่องที่ หลายๆสีอ่ะ มันชื่อละครเรื่องว่าน้ำใสใจจริงตอนนั้นแกเล่นมีคุณคุณนัทมีเลียด้วยมั้งดังมากละครเรื่องนี้ วัยรุ่นสมัยนั้นติดกันงอมแงม หลังจากละครไม่นานจริงแกแกมีออกอัลบั้มด้วยนะ กับค่ายค่ายหนึ่งอ่ะ ไม่เคยรักกันเลยใช่ไหม ที่ผ่านมา ถึงทำไม่เหลือเยื่อใย พอพอพอละพอละ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เดี๋ยวเฮียมาเก็บลิขสิทธิ์นี่นี่คืออัลบั้มของแกเพลงของแกดังมากสมัยนั้นอ่ะ เรามาเข้าประเด็นดีกว่า ประเด็นพี่หนุ่ม คือจริงๆประเด็นดราม่าพี่หนุ่มเนี่ยดราม่ามันเริ่มเปิดเล็กๆตั้งแต่วันที่แกบอกว่า แกคบกับคุณนิโคอ่ะไอเนี้ย มันเป็นดราม่าไหมมันมันก็ไม่ดราม่าหรอกแต่คนก็สนใจแต่มันเอาจริงๆจังๆเนี่ย วันที่แกเลิกกับคุณนิโคแล้วแกประกาศแต่งงานกับคุณติ๊กนี่แหละผมว่าวันนั้นแหละดราม่ามันเริ่มเปิดตัวแล้วเพราะเขา เลิกกับคุณนิโคแค่ แค่สองเดือนเองนะ แล้วประกาศแต่งงานกับคุณติ๊กผู้คนก็ให้ความสนใจกันพอสมควรนะวันนั้นน่ะ ว่าเอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นคุณติ๊กนี่เป็นใคร ทำไมแต่งงานกับคุณศรรามมันมี คำถามเยอะนักสืบโซเชียลก็ไปหากันมาเยอะสรุปคือคุณติ๊กเนี่ย แกชื่อว่าคุณติ๊กบิ๊กบราเธอร์แกไม่ได้เป็นลูกครึ่งนะไอ้บิ๊กบาไอ้บาบิ๊กบราเธอร์เนี่ยไม่ได้เป็นนามสกุลพ่อแกนะ มันเป็นรายการเรียลิตี้รายการหนึ่งที่แกเคย ร่วมแข่งขัน นานแล้วสิบปีแล้วมั้ง สมัยนั้นคุณติ๊กยังละอ่อนอยู่ ผมว่าประมาณยี่สิบอะการแข่งรายการเนี้ย รายการเนี้ยมีประมาณสองซีซั่น มันเป็นรายการเกี่ยวกับเรียลิตี้โชว์เอาคนมาอยู่ในบ้าน แต่ไม่ต้องร้องเพลงนะ ไม่เหมือนอีกรายการหนึ่งรายการนั้นจะเรตติ้งดีซีซั่นเขาเยอะ รายการเนี้ย มีแค่สองซีซั่น เพราะว่า เรตติ้งไม่ค่อยดี คุณติ๊กแกเป็นแชมป์ด้วยนะตอนนั้นน่ะได้เงินหนึ่งล้านบาทแล้วก็ได้บ้านไปหลังหนึ่ง ยังอยู่หรือเปล่าไม่รู้เงินแต่บ้านแก <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ ต้องไปถามแกยังอยู่หรือเปล่าเอาทีนี้เข้าประเด็นของคุณศรรามกับคุณติ๊กแล้วกัน คือเรื่อง มันเริ่มตั้งแต่ต้นปีจู่ๆสองคนเนี้ยก็มีข่าวว่าไปหย่ากันคือคุณติ๊กแกให้เหตุผลว่า ไปหย่าตามเคล็ด หมอดูทัก ไม่รู้หมอดูไปดูสำนักไหนเขาทักให้ให้หย่า ผมจะพาเมียไปดูเนี่ย แต่แกหย่ามั้ง <laughs> หลังจากนั้น มันก็มีเรื่อง อันนี้มีโควิดแล้วนะ เริ่มมีโควิดแล้วมันก็มีเรื่องหน้ากากอนามัย ว่าคุณติ๊กอะไปโกงเงินอะไรเขาสักอย่างหนึ่งซึ่งตอนหลังคุณติ๊กก็ออกมาเคลียร์ว่าเขาไม่ได้โกง เขาแค่เอาเงินไปลงกับโบรกเกอร์รู้สึกจะเก้าแสนมั้ง ซื้อหน้ากากอนามัยคือราคาหน้ากากอนามัยเนี่ยมันล้านแปด ซื้อกับทางเวียดนามแกซื้อผ่านทางโบรกเกอร์ แล้วตอนนั้นอะแกลงเงินไปแล้วแต่มันมีกฎหมายเป็นพรบออกมาเรื่องการควบคุมราคาหน้ากากอนามัย แกก็เลยไม่ได้ไปต่อ แต่ ที่งงก็คือทำไมแกไม่เอาเงินจากโบรกเกอร์กลับมาเพราะตอนหลังคุณศรรามแกบอกว่าแกเป็นคนเอาเงินเก้าแสนเนี่ยมาเคลียร์กับโบรกเกอร์ให้ เงินแกหมดเลย แล้วทำไมไม่เอาเงินจากโบรกเกอร์กลับมาถ้าเขาไม่ให้ทำไมไม่ไปแจ้งความ เรื่องนี้เงียบไปแบบงงๆผมดูคุณติ๊กออกรายการโหนกระแสของคุณหนุ่มหนุ่มกรรชัยอ่ะ ไม่ใช่หนุ่มเหมือนกันด้วยพูด ผิดพูดถูก แกก็บอกว่าไม่ได้เอาเงินกลับไม่ได้แจ้งความกับโบรกเกอร์ด้วย งงงอันนี้งงจริงๆงง หลังจากนั้น เรื่องหน้ากากอนามัยจบไปก็ประมาณสักเมษามั้งมันมีข่าวมาว่ามันไม่ใช่ข่าวหรอกคุณศรรามเนี่ยไปแจ้งตำรวจว่าเงินในบัญชีแกหายคือเงินอยู่ในบัญชีอ่ะอยู่ๆมันหายงงไหมงงไหมเพื่อนๆงงไหมน้องๆงงไหมเงินอยู่ในบัญชีเราหายมันหายไปแสดงว่าธนาคารทำหายแกก็ไปแจ้งตำรวจเลยธนาคารก็มาเคลียร์ก็เปิดกล้องวงจรปิดให้ดูสรุปก็คือเมียแกน่ะมันคนกดไป สี่แสนห้าหมื่น ประมาณนี้เงินประมาณนี้ สี่แสนห้าหมื่น เมียกดไปซึ่งตอนหลังเนี่ยคุณติ๊กเนี่ยก็ออกมายอมรับว่ากดเงินไปจริงบอกพี่หนุ่มแล้วแต่พี่หนุ่มจำไม่ได้มันจะบ้าหรือไงเงิน สี่แสนห้าหมื่น บอกไปใครจะจำไม่ได้สี่บาทห้าสิบ สี่สิบห้าบาทผมยังจำได้เลยเนี่ย สี่แสนห้าหมื่น ก็ถามว่าเอาไปทำอะไรก็ สองแสน เอาไปเคลียร์ค่าที่ให้กับทางพ่อบุญธรรมที่บวชเป็นพระจริงๆเรื่องแกซับซ้อนนะมีพ่อบุญธรรมบวชเป็นพระด้วยแล้วก็อีก สองแสนกว่าบาทเอาไป เล่นบาคาร่าแกบอกแกจะต่อยอดเพื่อได้เงินเพิ่มคิดอะไรของแกอยู่ อ่าพี่หนุ่มก็พี่หนุ่มปวดหัวนะถ้าเป็นพี่หนุ่มท่านจะปวดหัวจริงๆฟังเส้นสุดท้ายจริงๆมันก็คือไอ้เรื่องที่แกโพสต์คลิปเสียงนั่นแหละที่ว่าคุณติ๊กไปเอาเงินมัดจำค่าตัวจากเจ๊เข้ามา ห้าหมื่น กว่าบาทคุณศรรามบอกแกก็ไม่รู้เรื่องแล้วก็พอแกโพสต์คลิปนี้ไปมันก็มีคนมาคอมเมนต์มีเพื่อนดารามาคอมเมนต์ มันก็เลยมีเรื่องขึ้นมาอีกว่า ทองอ่ะ ที่เฮียฮอซื้อให้ที่คนนู้นคนนี้ซื้อให้ มันไม่อยู่แล้วมันโดนเอาไปขายหมดแล้วมันเหลือแค่ล็อกเก็ตอันเดียวที่ตอนที่เมียแกเอาไปขายอ่ะคุณติ๊กเอาไปขายอ่ะคนขับมอไซค์อ่ะเห็นว่ามันสวยดีเลยขอซื้อมา สี่พันห้าร้อย ตอนเนี้ย อันนั้นอ่ะอยู่ในมือพี่หนุ่มแล้วซึ่งถ้าผมเป็นพี่หนุ่มผมผมปวดหัวเหมือนกันนะ อะไรของแกวะเนี่ยตอนเนี้ยพี่หนุ่มก็เลยให้คุณติ๊กออกจากบ้านคือออกจากคือพูดแบบชาวบ้านก็คือไล่ออกจากบ้านน่ะออกไปเลย ไปอยู่ไหนก็ไปเพราะว่าแกรับไม่ได้ กับเรื่องพวกนี้แล้วมีคนมาทวงหนี้ที่บ้านทุกวันทุกวันทุกวันไหนจะความปลอดภัยของลูกแกของแม่แกด้วยก็เลยให้คุณติ๊กออกไปซะไปหางานหาการทำ ทำตัวให้ดีแล้วค่อยกลับมาอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือคุณหนุ่มกรรชัยพูดนะในรายการโหนกระแส ว่าแกได้ คุยกับคุณหนุ่มศรรามแล้วก็เนี่ยก็คือตอนนี้คุณติ๊กก็ออกจากบ้านไปผมดูรายการโหนกระแสของทางคุณหนุ่มกรรชัยนะผมก็ยังไม่เข้าใจคุณติ๊ก แกพูดไปวกไปวนมาวนมาวกไปแล้วก็ร้องไห้ด้วยประเด็นมันก็จับไปค่อยได้ สรุปสรุปก็คือไม่รู้อยู่ไหนแหละตอนนี้ทำตัวให้ดีแล้วค่อยกลับบ้านก็ประมาณนี้ประเด็นดราม่าของทางคุณหนุ่มศรรามแล้วก็คุณติ๊กมันยังไม่จบ เดี๋ยวรอดูว่าจะยังไงกันต่อสุดท้ายจะ happy ending หรือว่าจะยังไงก็คอยดูแล้วกันครับเจอกันคลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ก็เนี้ยเกินเจ็ดนาทีปะเนี่ยคุยอะไรยังไม่รู้ขอบคุณครับ